วัตถุมงคลนะครับ ที่จะนำมาให้ชมในวันนี้นะครับ ก็จะเป็น วัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยนะครับ เป็นพระดีปีลึกอีกรุ่นหนึ่งนะครับ จะเป็นนะครับพระผงนางพญานะครับ รุ่นรวยทรัพย์แสนล้านนะครับ ปี 2539 นะครับ เป็นพระผงนางพญานะครับ รวยทรัพย์แสนล้านปี 2539 นะครับ ของหลวงพ่อรวยนะครับ อันนี้เป็นกล่องนะครับ กล่องเป็นอย่างนี้นะครับ หน้าตา นี่นะครับ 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 ข้างบนนะครับ อันนี้ผมจะแกะให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ลักษณะก็จะเป็นพระผงนะครับ หน้าพระผงนะครับ สีจะออก น้ำตาลนิดนึงนะครับ จะไม่เหมือนกับพวกสมเด็จนะครับ ถ้าเป็นพวกสมเด็จเนี่ยจะเป็นออกผิวออกขาวๆนะครับ นวลๆขาวๆนะครับ แต่นั้นอันนี้เป็นพระนางพญานะครับ นางพญานะครับ ปี 39 ของหลวงพ่อรวยนะครับจะออกสีน้ำตาลนะครับ เนื้อออกสีน้ำตาล นี่ให้ดูนะครับ ลักษณะของพิมพ์นะครับ เห็นไหมครับ ให้ดูความลึกนะครับของพิมพ์นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ให้ดูขอบนะครับ ขอบของพระนะครับ จะหนานะครับ ขอบหนานะครับ ดูแล้วให้ดูเปรียบดูเป็นไกด์นะครับ เวลาที่เราไปเจอได้ ดูนะครับว่าเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ข้างหลังนะครับ ดูข้างใต้ ข้างใต้ไม่มีอะไร ไม่ได้อุดอะไรนะครับ ข้างหลังนะครับ จะมีคำว่ารวยนะครับ อยู่ในวงกลมนะครับ และในสมเด็จหลาย ๆ รุ่นก็จะมีเป็นปั๊มแบบนี้นะครับ ปั๊มคำว่ารวยนะครับ อยู่ในวงกลมนะครับ แล้วก็มียันอยู่ด้านบนนะครับ นี่ก็เป็นด้านหลังของพระผงสมเด็จนางพญาหลวงพ่อรวยนะครับ รวยทรัพย์แสนล้านนะครับ ปี 2539 อันนี้เราจะให้ดูนะครับ นี่นะครับ อันนี้ให้ดูด้านดูความ ตื้นลึกของพิมพ์นะครับ นี่ครับ จะคมชัดนะครับ คมชัด แล้วก็จะมีเนื้อปิ้นๆ เป็นเส้นคมๆนะครับ ตามขอบนิดนึงนะครับ นี่ก็ให้ชมนะครับ เป็นพระที่ราคายังไม่ได้สูงมากนะครับ แต่ว่าแท้แล้วก็ทันหลวงพ่อนะครับ พุทธคุณดีนะครับ เป็นพระยุคปีลึกของหลวงพ่อรวยนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้นะครับอาจจะราคายังไม่แพงนะครับ เป็นพระราคายังไม่แพง แต่อนาคตต่อไปเนี่ย มันก็จะเริ่มหายากครับ แล้วก็เจอได้ไม่เยอะไม่บ่อยนะครับ ใครมีก็บางทีบางคนเขาก็หวงนะครับ เขาก็ไม่ปล่อยออกมาง่ายๆนะครับ ก็จะกลายเป็นพระที่หายากไปครับ หรือบางทีเนี่ยพระหลวงพ่อรวยก็ไปอยู่ประเทศเพื่อนบ้านเยอะครับ เช่นไปอยู่ประเทศจีนนะครับ ไปอยู่กับไปที่ไปส่งไปสิงคโปร์ก็เยอะครับ สิงคโปร์มาเลนะครับ ฮ่องกงนะครับ ประเทศจีนนะครับ แล้วคิดดูว่าพระในประเทศไทยมันจะเหลือ เหลือสักกี่องค์นะครับเหลือสักกี่ร้อยกี่พันองค์นะครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จนะพระผงนางพญานะครับหลวงพ่อรวยนะครับ ออกปี 2539 นะครับรวยทรัพย์แสนล้านอันนี้จำนวนการสร้างนะครับ 10,000 องค์นะครับ จำนวนการสร้าง 10,000 องค์นะครับอันนี้นะครับ จำนวนการสร้าง 10,000 องค์ครับ นะครับคิดดูว่าพระหลวงพ่อรวยเนี่ยส่งออกไปต่างประเทศก็เยอะนะครับแล้วคิดดูว่าในประเทศจะเหลือจำนวนเท่าไหร่นะครับแล้วลูกศิษย์ลูกหาก็เยอะนะครับที่อยากจะมีวัตถุมงคลหลวงพ่อไว้เก็บบูชาเนี่ยครับ มันก็จะกลายเป็นของหายากไปนะครับเพราะว่า พระไม่ได้อยู่ในประเทศไปอยู่ต่างประเทศทั้งหมดนะครับ ฉะนั้นผมก็คิดว่าบางทีเราก็ต้องเก็บไปบ้างนะครับ เก็บไปบ้างนะครับ ตอนนี้ราคาก็ยังไม่แพงนะครับรุ่นนี้นะครับ แต่ต่อไปวันข้างหน้านะครับ ก็มาลองดูกันว่าราคาจะไปประมาณไหนนะครับอันนี้นะครับให้ชมนะครับ นี่นะครับ ก็ถ้า เพื่อนๆนะครับถูกใจนะครับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องฮัทอยุธยา ทาง YouTube ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าเราก็มาคอยชมอีกนะครับว่าจะเป็นวัตถุมงคลรุ่นไหนของหลวงพ่อรวยหรือว่าหลวงพ่อเอียดหรือว่าพระเกจิในอยุธยานะครับขอบคุณครับ